Welcome to Arena of VaLove.
เตรียมเปิดศึกสมรภูมิรัก พบกับเหล่าหัวหน้าทีมคนโสดและทีมคนมีคู่ที่จะมานำทัพสู้ศึกครั้งนี้ ทีมคนโสด ไดโนเศร้า Goggag หนุ่มจืด คำคมประจำทีมคือ โสดแล้วไงใครแคร์แต่ศึกนี้พี่ไม่แพ้แน่บอกเลย ทีมคนมีคู่ คนอะไรเป็นแฟนหมี ยิ้มอ่อน เบื่อเมีย คำคมประจำทีมคือ คนมีคู่ไม่เคยเหงา skin Legend ต้องเป็นของทีมเราเท่านั้น ทีมคนโสดหรือมีคู่ ทีมไหนจะคว้าชัยขึ้นอยู่กับคุณ ร่วมกิจกรรมนี้ พร้อมรับ skin ฟรีที่คุณเลือกได้ อย่าลืมเตรียมตัวเลือกทีมให้ดี เริ่ม สิบสอง กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป
Welcome to Arena of VaLove.